สวัสดีค่ะน้องหญิงอยู่หนองคายค่ะพักที่โรงแรมไอยราหนองคายนะคะอันนี้ป้อมยามเพิ่นค่ะน้องหญิงสิย่างไปถ่าคุณสายฝนอยู่ปากซอยนะคะ นี่คุณสายฝนสีมาครับอันนี้โลตัสค่ะ นี่โลตัส กลับกล้องกลับกล้อง นี่นะคะเอาไปปากซอยค่ะ นิดนึงค่ะเดี๋ยวก็ฮอดแล้วค่ะ เดินไปเดินไป เดินแบบ และนี่ทางลัดเข้าโลตัสนะคะนี่ซอยน้อยๆนะคะ นี่เข้าโลตัสนะคะแล้วก็ เราก็มารอคุณสายฝนข้างหน้าค่ะ นี่ เดินมาถ่ายอยู่นี่นะคะ อันนี้บรรยากาศยามค่ำคืนของหนองคายค่ะ รถน้อยๆกลับมานะคะ เอามาลงตรงนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นอัศวรรณบิ๊กซีค่ะตรงนี้ เราก็จะมายืนรอ สายฝนตรงนี้ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งค่ะ อันนี้บรรยากาศเมืองหนองคายนะคะ นี่ มายัง เดี๋ยวก็มา รอก่อน อันนี้เป็นบิ๊กซีอัศวรรณค่ะ อันนี้จะเป็นโลตัสนี่ทางเขาโลตัส มายืนรอเดี๋ยวก็เจอ นี่มองบิ๊กซีไปกันซิมีตีหน่อยนำนะคะนี่ ตีน้อยตรงนี้ค่ะมองบิ๊กซีนะคะ นี่เดี๋ยวถ่าเพื่อนกันได้เพื่อนมาหาค่ะ เราก็รอเพื่อน ไปนะคะเดี๋ยวเพื่อนมารับนะคะอันนี้ถนนมิตรภาพนะคะ เดี๋ยวรอสักพักนึงหล่อนก็มาหับค่ะ นั่งรอที่สวนตรงคลินิกตานี่แหละ นี่รอสายฝน รอนอยู่โลตัสค่ะเอาไปโลตัสหรอก มันบอกให้มา อยู่อ่ะ ป้ายโลตัสไหนวะ เดี๋ยวเราก็จะมารอที่ป้ายโลตัสนะคะ อือหือ เดี๋ยวรอหล่อนมาก่อน เรายังไม่มา อันนี้บิ๊กซีค่ะ อันนี้อยู่บิ๊กซีนะคะ เอ๊ะ ทำไม บรรยากาศดีดี นี่ค่ะ บรรยากาศค่ะ ไม่รู้ว่าสายฝนมาหรือยัง นี่คือการเดินทางของน้องหญิงค่ะ
จะไปริมโขงเหรอคะ
ไม่ จะไม่ตรงไหนก็ไปได้หมดจ้าตอนนี้ ไปค่ะ อันนี้แยกหนองคายนะคะ แยก อุ้ย สวยมากเลย นี่ นี่ เราจะยูเทิร์นกลับนะคะ ยูเทิร์นกลับค่ะ ถ่ายบรรยากาศเมืองหนองคายเมืองค่ะ อุ้ย ตกใจ ยังสิมา ฉันก็นึกว่าดูซีรีส์เกาหลีอยู่ ตรงไปค่ะ ตรงไปค่ะ นี่ ถ่ายบรรยากาศก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารที่เราสิไปกินค่ะ ก็นี่ค่ะ อยู่ข้างเรือนจำนะคะ นี่เรือนจำหนองคายค่ะ แล้วก็จะเลี้ยวตรงนี้นะคะ ที่ว่าร้านอันนั้นป้าจูมันบ่
ใช่
ว้าว เราจะมาสัมผัสร้านอาหารที่อร่อยนะคะ นี่กำแพงเรือนจำนะคะ
ของดีจะอยู่ลึกหน่อย
ฮะ
ของดีจะอยู่ลึกหน่อย
ตรงไปค่ะ อันนี้โรงเรียนปทุมเทพ อันนี้โรงเรียนเรือนจำค่ะ เรือนจำเขาต่ำเนาะ
ใช่หาที่จอดก่อน
ตรงนี้เหรอ
ใช่ใกล้นี่แหละมีข้างหน้านี่
เป็นร้านอาหารหรืออะไร ไหนนี่เหรอ ตรงไหน ร้านเขาเปิดหรือเปล่า
จอดตรงนี้ได้ไหม อุ้ยไม่มีที่จอดรถหรอ
ตรงนี้บอ
จอดตรงนี้
สิบดาปะเฮ้ยบดาเด้อ นี่ดิ ก๋วยเตี๋ยวเรือบังเอิญ เขาปิดค่ะ นี่ค่ะปลาจุ่มนะคะ ร้านปลาจุ่มค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะไปกินปลาจุ่มกัน ร้านนี้ก็จะแสบอยู่ สายฝนบอกว่าเบอร์หนึ่งของหนองคายจ้ะ
ทำไมรถเยอะ
มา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  นี่ค่ะปลาจุ่มปลาจุ่ม นั่งนี่เหรอ
นั่งตรงนี้แหละที่ประจำ
เดี๋ยวเราก็ นี่นะคะ บรรยากาศค่ะ อ๋อข้างๆเป็นโรงเรียนมันก็เลยคนละ นี่นะคะเดี๋ยวสิมึงว่ามีเมนูอะไรอย่างให้เฮากินค่ะ
มันบุฟเฟ่ผัก
ชุดผักรวมสั่งเพิ่มได้ที่บอกพนักงานนะคะ เราจะกินปลาใช่ไหมเออมาร้านปลาก็ต้องกินปลาแหละ
เอาปลา อันนี้
อันนี้อะไร250เหรอ
ใช่ค่ะ
อร่อยไหม
โอ้ยแซ่บที่สุดในสามโลก
เออเอาปลาก็ได้
เอาปลา
เอาชุดนี้ ค่ะ โอเค เอาน้ำอะไร
เอาเป๊ปซี่ไหม
เอาก็ได้
เอาเป๊ปซี่ขวดหนึ่งน้ำแข็ง เอาอะไรอีกไหม
เดี๋ยวจะจุดเดี๋ยวเขาดึงไว้ห่างๆให้นะคะ
เอายำก็ได้ เอายำรวมก็ได้ จ้าเอาแค่นั้นแหละ โอเคจ้า นี่คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
อันนี้น้ำจิ้มขิง
น้ำจิ้มขิงนะคะกินกับปลามันจะได้แก้คาวนะคะ เออแล้วอะไรอีก น้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มแจ่ว
มันเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะเอาไหม
บอ เรากินปลาอ๋อนี่เหรอผัก นี่ไงผัก นี่ ผัก บุฟเฟ่ผัก เดี๋ยวตะกร้ามาใส่ เราเอาตะกร้ามาใส่ ไหน เอาอะไรบ้าง แล้วก็น้ำจิ้มค่ะคนละสอง หนึ่ง แล้วก็สองนะคะ แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็เอาผักมา เราก็ได้ผักมากินค่ะ นี่ นี่นะคะ จิ้มจุ่มปลาอันนี้ชุดละ250 บาท มาวันนี้มาวันนี้ น้ำซุปเพิ่นว่ากลมกล่อม ป้าทีละชิ้นสองชิ้นคือเลิศยืนหนึ่งค่ะนี่นะคะถึงเวลาคุณฝนก็จะจัดการ ในการที่จะเอาจุ่มลงไปนะคะ
หิวจ้าทำไมล่ะจ้า
พอแล้ว ง่ายเอามาไก่หลายมันสิดีใส่
มันบ่ดีดอก
ปะ สัญญาณหมอ นี่นะคะ สวัสดิการของเขาก็มีพัดลมให้ค่ะ มีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มค่ะ เดี๋ยวสปากินนะคะ
เป็นภาษา